ลากหางเซมิดัมที่ร้านตอนนี้มีให้เลือกเพียบเลย ลองมาดูกันว่าตอนนี้มีคันไหนบ้างนะคะ คันแรกนะคะจะเป็น Hino Victor นะคะ FM 1A 344 แรงม้า ตัวนี้เป็น 12 ล้อหัวลากนะคะ ตัวนี้ได้ปี 60 พร้อมใช้ น่าใช้มากๆ ต่ออยู่กับหางเซมิดัมนะคะ7เมตร20 ค่ะ แล้วก็จะมาต่อไปนะคะ ตัวนี้ เป็น Hino Victor FM 1A 344 แรงม้า เป็นปี 63 นะคะ คันนี้มีระบบดัมให้พร้อมเลยนะคะ ก็จะต่ออยู่กับหางใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ เป็นหางเซมิดัมท้องเรือ7เมตร20 เหมือนกันค่ะ สวยพร้อมใช้คันนี้เลย แล้วก็จะมีเป็น หัวฟูโซ่นะคะฟูโซ่ตัวนี้เป็น 380 ตัวนี้ก็มีระบบดัมแล้วนะคะ พร้อมใช้มากๆเลย หางเซมิดัม7เมตร20 คู่กันคือเข้ากันมากเลย ถ้าพี่ๆสนใจจะเอาหัวลากหางเซมิไปวิ่งนะคะ ตอนนี้ที่ร้านมีให้เลือกนะคะ เรามีตัวเลือกให้เลือกลองมาเลือกดูทดลองขับที่ร้านก่อนก็ได้ค่ะ อมตะรถบรรทุกนครปฐมค่ะ